สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซบเช่นเคยนะครับวันนี้ไม่ได้พามาแซบครับผมวันนี้จะพา มาตัดหญ้าครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูนะครับอ่าปริมาณ หญ้าขนาดนี้อ่า จะอ่าได้ค่าแรงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับอ่า ไปครับเดี๋ยวไปดูพื้นที่กันนะครับ นี่ครับหน้าบ้านก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูหลังบ้านครับผม ส่วนอันนี้หลังบ้านครับผมเนื้อที่ก็ประมาณ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับประมาณ หลังบ้านนี่ประมาณสามสิบตารางวาได้มั้งครับผม หน้าบ้านอีก ก็เดี๋ยวมาช่วยลุงแอ๊กตัดหญ้าเลยนะครับอ่า มาดูลุงแอ๊กตัดหญ้าว่าจะเอี่ยมขนาดไหนครับผม แค่มีเครื่องตัดหญ้านะครับเราลงทุนซื้อเครื่องตัดหญ้า สองพัน กว่าบาท สามพัน แล้วแต่นะครับ อ่าแล้วก็ หารับจ็อบนะครับวันหยุดสร้างเสริมอาชีพสร้างรายได้ครับผม ค่าแรง บ้านหลังนี้ลุงแอ๊กคิดหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทครับ อ่าอยู่ที่ ว่า หญ้ายาวหรือสั้นนะครับถ้าหน้าแล้งมันก็จะตัด ง่ายหน่อยเพราะหญ้าไม่ค่อยยาวแต่ถ้าหน้าฝนนะครับ หญ้าหนาๆเราก็คิดเพิ่มครับตามราคาตามค่าน้ำมันค่าเอ็นเรานะครับ เครื่องที่ลุงแอ๊กใช้อยู่ เป็นเครื่องจีนนะครับ ราคาประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน ไม่แพงครับ พี่น้องทำตามได้นะครับ ซื้อลงทุนซื้อเครื่องสักเครื่องนะครับ แล้วก็หารับจ็อบวันหยุดนะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ การตัดหญ้าก็ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ครับผม ลุงแอ๊กก็ตัดมา ห้าหก ปีแล้วครับผม เราต้องใส่ชุดตัดหญ้าเซฟตัวเราด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมครับจากรกๆนะครับแปลนเออเติร์ดคือเก่าครับผม นี่ครับมีเครื่องตัดหญ้านะครับ รับจ็อบได้ครับผมสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านครับผมว่าจะแปลนเออเติร์ดขนาดไหน ตรงนี้ช่วงหน้าบ้านก็เรียบร้อยแล้วครับผมสะอาดเอี่ยมนะครับ นี่ครับหลังบ้านครับผม เนื้อที่ประมาณสามสิบตารางวาครับผม การตัดหญ้าก็แล้วแต่ความหนาของหญ้าการตัดยากตัดง่ายนะครับค่าแรงแล้วก็คิดตามความเหมาะสมตามหน้างานครับผม ตอนนี้ป้านีก็กำลังทำการกวาดนะครับ กวาดเพื่อเอาเศษหญ้าไปทิ้งนะครับทำปุ๋ยก็ได้นะครับ ตอนนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยก็ต้องสู้เนาะ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บไปทิ้งครับพี่น้องใส่กระสอบไปทิ้ง ทำให้เรียบร้อยครับผมอยู่ที่ผลงานของเรานะครับ
เก็บไปทิ้งหรือเหรอลุงแอ๊ก
เก็บไปทิ้ง
นึกว่าเก็บไปกิน
ไม่ควาย ไปครับเดี๋ยวมาเอาใหม่ คลิปนี้ลุงเอ็กก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม แปลนเอิดเติดพี่น้อง สวยงามครับผมจากรกๆนะครับ อ่า ก็สามารถทำตามลุงเอ็กพาแซบได้นะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ รับจ้างตัดหญ้าทำสวนครับผม ทำทุกอย่างแหละครับ สมัยนี้นะครับ สู้ๆกันไปครับผม อ่า ถ้าชอบหรือ ถูกใจนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซบด้วยนะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณมากๆ ลาไปก่อน สวัสดีครับผม